ส่งให้ทุกจังหวัดครับภาคใต้ภาคเหนือภาคอีหยกอีสานส่งให้หมดแล้วครับ
ภาคอีหยกนี่อยู่ทางไหนครับ
ภาคอีหยกก็อยู่พูดแล้วเมืองจีนนะครับภาคอีหยกเพราะว่ามันอีหยกเกาหลีไง
โอ้ สรุปแล้วอยู่ประเทศไหนครับ
ประเทศจีนครับประเทศจีน
เอาหน้าไปโดนอะไรครับเนี่ย ผึ้งต่อยไหมครับ
ไม่รู้แล้วซีเมนต์
หน้าไปโดนอะไรหน้าโดนอะไรครับเนี่ย
โมโห
อู้ทำไมเป็นอย่างนี้ครับเอาดูหน้าดูหน้าหน่อยมา
แม่มา
ไก่เลี้ยวนี่ก็เนี่ยดิ
ใกล้หน่อย หน้าไปโดนอะไรครับเอาทำมันกับ ลิงกอริลลาครับทำหน้าลิง อู้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้ ร้องด้วยร้องด้วยร้องด้วย
เขาห้องว่ายังไงไอ้ยะไอ้ยะบอก
ลิงยังลิงอะไรร้องเสียงลิงลิงลิงร้องไงลิงร้องไง
เขาเออไง
ลิงมันร้องไงลิงไง แล้วชะนีล่ะชะนีร้องไงชะนี
ใช่นี่ห้องไงกัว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 
หัว
กัวกัวกัว
หัว
โอ้
เอาไหมเอาไหมลิงร้องไงนะลิงนะ
ลิงเอออู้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  ถ้าก็เรียกเขาเลย หัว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 
หัว อ้าวฝากร้านนะฝากร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับเรียนเชิญลูกค้านะครับ
อุบลพิซานะครับมาชมนะครับสินค้าเรามีมากมายครับมีทั้งราคาสูงแล้วก็ชุดรายการโปรโมชั่นมีเยอะนะครับ
ครับ
มารับมาชมได้นะครับมีทั้งราคาถูกแล้วก็ราคาแพงมีเยอะมากมายนะครับมาชมมาดูนะครับ
ครับ
ก็ต้องตายสูงนี่แหละครับโปรโมชั่นนะครับ
ครับ หลายรุ่นหลายราคาหลาย
หลายรุ่นหลายราคาครับเลือกเอาได้ครับ
ราคาหลายแบบ ถ้าจะติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไหนครับเบอร์โทร
เบอร์โทรก็0856313001ครับติดต่อได้ครับ
อยู่ที่อำเภอไหนครับอำเภอไหนที่อยู่ครับบอกที่อยู่หนะครับ
ช่อง ที่อยู่ ซอยเจริญทรัพย์11หมู่บ้านปิ่นดาวคง
โบแมนปิ่นดาวที่ไหนนี่คนละจังหวัดครับ
อ๋อ เดี๋ยว
ตัวนั้นมันสาขาใน
อ๋อ ตัวนี้ก็คืออยู่ที่หน้าโตโยต้า
เยี่ยม
ดีเยี่ยมแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็
ครับ
ตรงข้ามกับเจริญทรัพย์11
ซอยรุ่งเรือง
แล้วก็ ซอยรุ่งเรือง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัด
จังหวัด
อุบ
อุบลอะไรครับ
ลราชธานีครับ
รหัสไปรษณีย์เท่าไหร่ครับรหัสไปรษณีย์
รหัสไปรษณีย์34000ครับรหัสไปรษณีย์
โอ้ที่จังหวัดอุบลใช่ไหมครับ
ครับผม
สนใจร้านนี้ขายอะไรครับ
ขายทุกอย่างครับขายเครื่องอะไรโอ้ขายเครื่องเสียงครับ
ครับ ขายทุกอย่างเนาะ
มาชมมาแวะครับ
มาเจอก็จะเจอโกตองใช่ไหม
ใช่ครับโกตองนะครับ
โกตองอะไรเนี่ย
ตายสูงครับโกตัง
ทำไมถึงตายสูง
เพราะว่าผมอยู่ชั้น9ไงผมก็เลยว่าตายสูง
เอาว่ากันไปครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากตองตายสูงนะครับ มานี่เจอของแท้แน่นอนนะครับ ถ้าไปพี่บูลเจออะไรนะเจอคุณสาธิต
ครับ
สาธิตตายอะไร
ตายต่ำ
แต่ถ้าโกตองตายอะไร
ตายสูงครับ
โอ้เดี๋ยวสักวันได้เจอกันครับเนาะ
ครับผม
โอ้เดี๋ยวสักวันนะครับจะ อาจารย์ตองตายสูง จะไปพบกับอาจารย์สาธิตตายต่ำ อ้าวฝากติดตามครับ